ผมใช้วิธีอย่างนี้แค่นั้นเอง
<laughs> เนี่ยลองดู อันนี้ไม้ใต้ดิน
โอ้
อันนี้ที่เห็นแบบนี้เฮียเนี่ยได้เห็นขึ้นมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือรากข้างล่าง
มันดันขึ้นมาเหรอ้
ขึ นมาขนาดนี้แล้ว ต้องได้รอบที่จะเปลี่ยนดินละ
อ๋อมันก็จะฟ้องขึ้นมาเลยนะ
มันวนเลย
อ่าผมเคยเห็นแล้ว
มันวนแล้วมันดันขึ้น ฮะ
ผมเคยเห็นที่ว่าไอ้ร่างจาโกมันจะหมุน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 
ครับ
มันลอยขึ้นมาเลย
ลอยขึ้นฮะ ต้องเปลี่ยนแล้วนี่รากโตมาก
ขนาดเรารัดลวดมันจะเอามันไม่อยู่เลยนะ
มันขึ้นแบบ
มันดันขึ้นมาฮะ
ดันขึ้นดันขึ้นตลอดนะฮะ
อืม ถึงบอกว่าเวลาพวกต้นไม้เนี่ยเวลาพลังมันมหาศาลมาก
ใช่ใช่
วันละนิดวันละนิดเหมือนน้ำอะ
นี่ไงเฮียเนี่ยนี่ไงที่ว่าพลังมหาศาลเนี่ยดันจนหินเนี่ยร้าวเลย ร้าวเลยเทียนตอนนี้
แต่ตัวนี้ก็สุดนะ
<laughs> คือ ครับมันคงมีรูเขาแทรกเข้าไปแล้วก็ดันดันขึ้นดันขึ้นนะ
ธรรมชาติของเขาเขาเสียบเข้าพวกซอกหินอยู่แล้ว
ครับฮะ
รากเขาอะ
ฮะฮะ
เขาหากินอย่างนี้จริงๆ ตามหน้าผาเนาะ
ใช่มันเป็นฟูเกล็ดฟูขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าความขาวมันอาจจะมีเรื่องคราบน้ำเป็นส่วนด้วยครับแต่ที่นี่คือน้ำประปาปกติ ใช้น้ำประปารด
น้ำประปาก็ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยน้ำประปาเพราะว่าผมใช้เป็นน้ำใช้น้ำรดต้นไม้แท้งเดียวกัน มันในเมืองอ่ะ
อ๋อ <coughs> ที่นี่มีน้ำทะเลหนุนป่ะ
ก็ ไม่มีความเค็มความอะไรไม่มี
เอาโชคดี ของผมมี
อ๋อ
แต่ผมต้องซื้อ ตัวถังกรองความเค็มจากประปาก่อนลงแท้ง
อ๋อครับมาเอามาฟื้นฟู ที่แบบเป็นแบบไม้คดทิ้งแล้วอะไรเงี้ย ไม่นานแป๊บเดียวสวย
มันไม่มีแล้วของคุณเชนตั้งแต่เปิดในนั่นน่ะ
ใน
<coughs> ผม ยังบอกนี่เลยบอกว่าพี่เชนไปที่บ้านพี่แดงเมืองนนท์นะ
อ่าฮะ
ไม้เก่าเต็มคันรถเลยกำลังมางาน
อ๋อ
<laughs> ยังบอกนี่เลย <laughs> เขาเริ่มมานานแล้วไม่ได้เพิ่งเริ่ม
<laughs> ครับผม
ยังไงก็ต้องมี จริงๆจริงๆผมก็บอกเคว่าอย่าไปสเปะสปะ
โอ้
ซื้อต้นละ5,000เก็บ4ต้น แล้วไปซื้อต้น20,000
ครับ <laughs> เออคุ้มเวลานะ
ใช่ไม่ต้องไปซื้อสเปะสปะ
อันนี้ที่ไปปลูกในงานฮะ
เนี่ยผมก็ยังขึ้นอยู่
แล้วมั้ง
<coughs> อ๋อนี่ไง
สี่หรือ 5 ปีเนี่ยมันจะแทงทะลุมาแบบนี้มันจะไม่พังทลาย
มันริมแม่น้ำอ่ะนะ
ครับฮะ
ที่มันต้องมี ต้นไม้แล้วมันก็จะตลิ่ง
แล้วที่สำคัญคือรากมันจะไม่วน
อ๋อ
รากมันจะไม่ยาววนเหมือนที่อยู่ในกระถางมันจะแทงทะลุมาหมด
แล้วอย่างนี้เปลี่ยนดินไง
ยกขึ้นเลยแล้วก็ตัดขอบ
แล้วก็เริ่มใหม่
ใช่ฮะปลูกใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ยังมีวิธีเนาะ
มันเหมือนในกระถางแล้วเพียงแต่ว่าลักษณะรากมันแตกต่างกัน
อ๋อกระถางมันไม่พอมันชนมันก็หมุน
อืม มันจะวนครับ
พอมันชนมันก็หมุน
ใช่ฮะใช่
โอ้แสดงว่าล่างนี่มันฉลาดมาก
<laughs>
วิธีเขานั่นก็เดินหน้าไม่มีถอยหลัง
ใช่ใช่ใช่คือ
ลากตะโก
<coughs> ใช่ฮะมันมีที่เราปลูกกันแบบไอใช้กระถางแบบที่เป็นตะข่ายที่เป็นรูอะเฮีย
อืมอืม
ที่แบบเป็นระบบ air pruning ไงมันก็จะ แห้งถูกตัดขาดไป
อืมอืม
โดยสภาวะของมัน
อืม
แล้วผลที่เกิดขึ้นคือข้างในมันจะเกิดรากฝอยเยอะที่เขาปลูกพืชสมัยใหม่ๆกันนะ
อืมอืม
อันนี้ผมว่าหลักการนี่เลยใช่เลยเหมือนกันเลย
อืม ใช่ที่มันออกข้างเลยไงเพราะมันไม่มีอะไรไปดักล่าเขาไงเขาก็ดันออกเลย
ครับ ฮะ ครับ
เออ
อ่า
สวย หลักคิด
นี่ก็เหมือนกันฮะนี่ก็อยู่ในพื้นที่เล็กๆเนี่ย
ตัวนี้ก็สวยมาก
ครับ
ตัวนี้สวยมาก
พื้นที่เล็ก
ตะโกจริงๆต้นเล็กๆก็สวย
ๆครับฮะฮะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพราะใบมันใหญ่ตรงต้นใหญ่ไซส์นี้ยังสวยเลย มันอยู่ที่ว่าได้โครงสร้างสวยแค่ไหนแค่นั้น
อ่า พอกิ่งแน่นๆใบก็จะเล็กนะครับทำใบเลื่อยเล็ก
ค่ะ
อย่างต้นนั้นก็ตะโกนาครับนะฮะ
ต้นนี้
ต้นนั้นนะครับใบก็เล็กฮะ
อืมอันนี้เหรอ
เนี่ยไอ้นี่หนูอันนี้นาเนี่ย
เออมันเล็กได้ไง
มันก็เล็กฮะเนี่ย
อ๋อด้วย
บางครับ
เราให้ ที่มันน้อย
ที่มันน้อยแล้วก็
ใบมันเล็กลงเองเออเออ
ครับแล้วก็ไอ้พวกกิ่งแบบเนี้ยเราเก็บเอาไว้เยอะพวกปลายเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ
เออ
อ่าฮะพอตัด
รายละเอียดมันเยอะมันก็เลยกลายเป็นใบเล็กลง
มันก็เล็กใช่
อืม
แล้วก็นี่ก็รากวนละ รากจะต้องเปลี่ยนละ
เริ่มลอยนิด
เริ่มลอยแล้ว
ๆอ๋อได้สังเกตอย่างนี้เลยง่ายๆเลย
ครับ
นะมันคลิกเดียวนะ
อ่า ใช่ฮะ
คลิกเดียว แต่จะเลี้ยงเทียนได้ใบเล็กมาก
อ่า ไม่ค่อยได้ซอยด้วยนะฮะนี่ใช้กระถางเล็กจิ๋วเดียว นี่มาพี่เจี๊ยบไม่ยอมยกกลับบ้าน
มันอุ้มเข้ารอบตัวมันผิดปกติของต้นไม้อะ
อื ม อืม
<coughs> ถึงบอกว่าเสียดายแล้วตอนนั้นถูกมากเลยนะ10 กว่าปีที่แล้วถูกมาก
อ๋อ
ตายเยอะ แต่ช่างมัน
เดี๋ยวย้าย ให้เฮียดูรากต้นนี้ฮะ
โอ้นี่ลอยเยอะ
ครับเนี่ยฮะแม่มันจะเป็นแบบเนี้ยครับจะต้องเอาออกเลยเอ้ยจะต้องเปลี่ยนเลย
นี่ลอยจนขอบล่างที่ตามลูกกระถางเล็กลอยขึ้นมาเลย
ใช่ครับใช่ ที่เปลี่ยนไม่ทัน
ว่าแต่มัน ผมว่าเกล็ดมันมีเสน่ห์มาก
ครับ
ผิวตะโก
นี่ก็ไม้เก่าของลุงจรัญ
อ๋อเหรอ
ครับลงหนังสือสมาคมด้วยฮะ มันโตขึ้นเยอะเก็บมันโตขึ้นเยอะ อันนี้เอามาหลบเด็กอะ
มันเด็ก
ประมาณนี้ครับเนี่ย
ทั้งหมดกี่ต้นตะโก ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับเลยฮะ
เยอะมาก
<laughs> เนี่ยอันนี้อีกต้นหนึ่งที่เป็นไม้เก่า
เห็นผิวก็รู้เลย
ครับฮะ ไม้เก่า แล้วก็กระถางบางเนี่ยดูนะ
เนี่ยเดี๋ยวที่ผมทึ่งอ่ะ
อืม
แม่ต้นมันใหญ่เนื้อกระถางแต่ว่าญี่ปุ่นเขาก็บางจริงๆนะ
แบบใช่ครับ
เขาไม่มีหนาเลย สักต้นเลยที่ผมดู
ครับ
แล้วมันก็จะทำให้ ต้นไม้มันดูเด่นขึ้นมาแล้วมันเข้า
ครับฮะมันมี
มันหนามาดูเถอะทะดู
ครับอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่กรอบรูปที่มันเหมาะกับมัน
นะ
กระถาง
มันเหมือนตอหม้อไอ้ที่หนาๆ
<laughs> ครับ
ตอหม้อสะพาน
<laughs> มันระบบเดียวกันเฮียมันคือมีแต่รากอยู่ข้างในมีแต่รากฝอยเล็กๆยิบๆอยู่ข้างในฮะ
อ๋อ
ครับมันเลยอยู่แบบนี้ได้
เวลาเราตัดก็คือตัดไอ้รากที่เส้นใหญ่ทั้งหมดออก
เส้นยาวๆฮะ
ยาวๆที่มันขด
ใช่พอตัดปุ๊บมันก็จะเป็นก้อนเป็นรูปตุ้มที่มีแต่รากฝอยเล็กๆใช่ใช่ฮะ
ใช่ใช่ รากฝอยที่มันซ่อนอยู่ตรงกลาง บริเวณนั้น
พอวางก็มีแต่รากฝอย วางปลูกไปอย่างเงี้ยมันก็ง่าย แข็งแรง
นั่นเลยตัวหาอาหารเขาเลย
ใช่ฮะใช่ ง่าย
ก็ทีแรกเขาก็บอกตะโกตายง่ายผมเอ๊ะแล้วมาอยู่ท้องนามันโคตรลำบากเลย
ๆ <laughs> ครับฮะ
เทวดาดูแลมัน
อ่า
มันยังเอาตัวรอดเลย
มันเก่งที่สุดแล้วฮะผมว่าระบบรากมันแข็งแรงมาก
บางทีเทวดาไม่สนใจมาด้วยนะปล่อยให้มันอดอยาก
<laughs> ใช่
มันยังรอดเลย
<laughs>
เราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะมันเลี้ยงยากขนาดนั้นเนอะ
ใช่ฮะ ใช่ใช่ เนี่ย
แต่มาดูนี่แกเป็นง่ายไปเลย
ง่ายง่ายง่ายจริงผมว่าง่ายมากมากฮะ
นะ ปุ้ยมันบอกอยากมามาก
ครับ
มันคุยกับผมเฮ้ยผมอยากมามากเลยบอกไม่มาหลังมา
นี่เฮียดูไอ้ตัวอันนี้ที่ผมเอาเข้ามาเองล้างรากมา อันนี้น่าจะปีที่6ละ
มีชิมะกุ
ครับชิมบะปุปีที่6ละ ตัด
อ๋อล้างหน้าเอาเข้ามาเลยอ่ะ
คือล้างแบบคืออันนี้คือทำแบบถูกต้องผมไปงานที่ ญี่ปุ่นช่วงกุมภาใช่ไหมกุมภาพักตัวไง พอพักตัวเนี่ยใบมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลหน่อยไอ้พวกเนี้ย คือ ล้างแบบ100%แบบตามระบบเนี่ยเอามาปลูก ไม่มีปัญหาเลยครับ
และมาก็ต้องซีล
ครับเขาแค่เอาสเปกนัมมอสคลุมไว้
อ๋อ
แล้วก็แรปมานิดหน่อยอะครับแล้วก็ใส่กล่องมา
พอขึ้นเครื่องมาใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง
ครับฮะ นี่ก็เนี่ยทำใบมาหลายรอบแล้ว แข็งแรงไม่เคยมีปัญหาเลย